สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกครั้งที่ช่องสาลิการิมรั้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมฮะเช่นเคยครับในช่วงเช้าๆของวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคมนะครับผมก็จริงๆแล้วเราต้องมี <laughs> คุยก่อนเกมกับทาง Everton กันตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะแต่พอดีว่าเมื่อวานผมติดธุระค่อนข้างยุ่งเลยก็เลยไม่มีเวลาว่างพอจะมาไอ้นั่นนะครับ จะมาคุยกันนะครับผมก็เลย เมื่อวานนี้ก็เลยรอฟัง บทอัปเดตข่าวสารอะไรของทางไอ้สัมภาษณ์ของทางเอ็ดดี้ฮาวก่อนเกมก่อนว่ามันมีอะไรคืบหน้าบ้างนะแล้วก็มาคุยกันตอนเช้าวันนี้แล้วกันก็นั่นแหละครับก็สรุปของนิวคาสเซิลของเราก็จะคือจะลงเล่นกับทาง Everton วันนี้นะครับเวลาช่วงเวลาห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งนะประมาณนี้ใช่ไหมก็เป็นคู่สุดท้ายของทางคืนวันเสาร์นะครับผมก็เป็นเกมที่เจ็ดของฤดูกาลแล้วในสำหรับพรีเมียร์ลีกวันนี้นะ ตอนนี้ ในตารางของพรีเมียร์ลีกอ่ะก็ จริงๆอ่ะตารางมันยังไม่ตารางมันยังไม่ห่างกันมากในแต่ละคะแนนนะนะของไอ้จ่าฝูงอ่ะก็ยังมีประมาณสิบห้าคะแนนใช่ไหมของนิวคาสเซิลของเราอยู่ที่อันดับประมาณหก เจ็ดอะไรเงี้ยอยู่ที่อันดับสิบเอ็ดคะแนนแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ย มันจะเริ่มคะแนนมันจะเริ่มแบบมีการแบ่งชนชั้น <laughs> อย่างชัดเจนแล้วในเริ่มประมาณเนี้ยเกมที่เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ย ก็แล้วระดับมันจะมีผลน่ะต่อเนื่องไปจนถึงไงแบบช่วงท้ายๆตารางฤดูกาลเลยนะว่าแบบว่า ตารางคะแนนอะไรพวกนี้มันคือตอนนี้ถ้าขับทีมไหนเก็บ แต้มได้เป็นกอบเป็นกำไว้ก่อนนะมันจะส่งผลดีไงในการแบบว่าเกมหลังๆมันจะง่ายขึ้นนะแต่วันนี้เราเข้าเกมของเราก็คือจะไปเยือนทาง Everton เราจะมาดูความพร้อมของทีมของเรากันแล้วก็ความพร้อมของทาง Everton ว่ามีจุดแข็งจุดอะไรนะที่มาวันนี้กันนะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยที่นิวคาสเซิลของเรากันก่อนละกันในเกมวันนี้ก็คือทาง เอ็ดดี้ฮาวอ่ะก็อัปเดตแล้วว่าวันนี้ว่ามีใครพร้อมลงไม่พร้อมลงกันบ้างนะสรุปก็คือทางทั้ง Isak ทั้งทางพวกวิลสันอะไรพวกนี้ก็คือไม่พร้อมลงสนามในวันนี้ Isak ก็ถอนตัวจากทีมชาติสวีเดนไปแล้วแสดงว่าก็ต้องพักยาวไปจนถึงเกมกับหลังหลังเบรกทีมชาติเลยที่กลับมาจะเจอกับทางไบรตันเลยนะ ก็วันนี้นะครับโกก็น่าจะเป็นนิกโป๊ปว่านิกโป๊ปมีภาพลงไอ้ฝึกซ้อมกับทีมนะก็นั่นแหละก็คือพัก เกมแบบลีกคัพนั่นแหละจริงๆก็เจ็บนิดหน่อยก็คือ พูดไปเป็นพิธีงั้นแหละผมว่าจริงๆก็คือไม่ได้เจ็บอะไรหรอกแค่พักในเกมกับไอ้ทางวิมเบิลดันไปอะนะ โกไอ้โกก็น่าจะใช้นิกโป๊ปเหมือนเดิมส่วนแบ็คขวาอ่าผมเชื่อว่าเกมที่แล้วอ่ะเดี๋ยวทางทิปเปียทำได้ดีในเกมทางแมนซิตี้นะเกมนี้น่าจะได้ทิปเปียน่าจะได้ลงสนามก่อนนะส่วนทางซ้ายก็ใช้ทางลุยส์ฮอลลงเล่นไปเลยต่อเนื่องไปเลยเพราะว่าช่วงนี้กำลังแบบผลงานกำลังดีวันดีคืนเหมือนกันนะแล้วก็ทางเซนเตอร์แบ็กก็ใช้กลับมาใช้แดนเบิร์นคู่กับฟาบินแชร์เหมือนเดิมส่วนมิดฟิลด์สามคนผมก็เชื่อว่าก็ใช้นั่นแหละก็ใช้โจลิงตันใช้บูโน่ใช้โตนาลี่แหละเพราะว่า น่าจะต่อเนื่องมาจากเกมทางแมนซิตี้นะก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรไม่น่าไม่น่ามีการแบบเปลี่ยนแปลงอะไรนะ <coughs> ถ้าไม่มีครับนักเตะคนไหนบาดเจ็บหรืออะไรขึ้นมานะในช่วงก่อนเกมนะส่วนแดนหน้าครับแดนหน้าเมื่อไม่มี Isak ลงเล่นนั้นหน้าเป้าก็ต้องเป็นทางแอนโทนี Gordon ลงเล่นเจอกับทีมเก่าอย่าง Everton วันนี้เลยนะครับผมแล้วก็แบ็คปีกซ้ายก็ใช้ทางฮาวิบาน <coughs> ส่วน <coughs> ขอโทษนะครับ ส่วนทางขวาครับก็ใช้ทางไอ้จาคอบเมอร์ฟี่ลงเล่นเป็นตัวจริงนะ อาเมรอนก็สำรองไปก่อน ก็ไม่มีตัวเลือกอะไรเยอะมากนะครับก็มีประมาณนี้แหละแล้วก็มีทางโจวิล็อกอาจจะลงมาแบบสำรองเปลี่ยนตัวในกับโจลิงตันหรือไม่ก็เปลี่ยนทางแบ็กสปีกซ้ายได้แล้วก็ทอนลองสตาฟ ก็ลงมาแทนแบบเนี่ยมิดฟิลด์ตรงกลางถ้าสมมุติว่ามีใครครับ หมดแรงแล้วนะอาเมรอน แล้วก็อาเมรอนก็รอแทนไอ้เมอร์ฟี่แต่ก็หน้าเป้าโอซูล่าก็ถ้าสมมติว่ามีอะไรฉุกเฉินจริงโอซูล่าก็ลงเล่นนะฮะ ส่วนแดนหลังก็มีทั้งสำรองก็มีทั้งแบบลอยเคลลี่รอมีทั้งลิปลาเมนโตอะไรแบบนี้ก็ได้ดูจะโอเคนะกับชุดที่จะลงสนามวันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปดูอีกทีหนึ่งว่า รูปเกมมันน่าจะออกมาประมาณไหนแล้วกันแต่ก็มาดูทาง Everton นิดนึงครับ Everton นิดนึงก็ ผมได้ดูเกมไอ้เกมล่าสุดนะ Everton ก็ชนะเป็นนัดแรกของฤดูกาลเรียบร้อยแล้วในบ้านเจอกับทาง คริสตัลพาเลซของเหมือนเดิมที่เราเราก็เราได้เราก็ได้ตามดูคริสตัลพาเลซดูเหมือนกันนะว่าแบบว่าเขามีฟอร์มเป็นยังไงบ้างนะส่วนเกมนี้เกมกับคริสตัลพาเลซกับทาง Everton นะผมได้ดูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมานะต้องบอกว่า Everton น่ะได้ทางเบรธเวตกลับมานะทำให้แดนหลังของเขาอ่ะค่อนข้าง แน่นขึ้นจริงๆก็ไม่แน่นขึ้นเท่าไหร่แต่ว่าเป็นเรื่องของความแข็งแกร่งเรื่องของอะไรพวกนี้มันดูมี shape มากขึ้นนะ จริงๆพาเลซก็มีโอกาสยิงประตู Everton หลายครั้งอ่ะ จริงๆคือจะบอกว่าจริงๆเอเวอร์ตันทางพาเลซอ่ะครองบอลอะไรพวกนี้ได้ดีกว่า Everton ด้วยซ้ำแต่ว่า Everton อ่ะเล่นในบ้านเนี่ยมันได้กำลังใจอะไรบางพวกนี้ไง แล้วสุดท้ายอ่ะ มาได้เกมทีมพาเลซเกมนั้นอ่ะขึ้นนำก่อนด้วยแล้วก็สุดท้ายมาโดนแบบพลังใจพลังฮึดอะไรเงี้ยของทาง Everton อ่ะก็เป็นทางไอ้ดไวท์แม็กนิวนะยิงไกลสุดสวยเข้าแบบโอ้เป็นเป็นลูกยิงไกลที่สวยมากเลยผมอยากให้แบบว่าปีกขวาของเราอ่ะสักคนอ่ะ มันไม่มันยิงได้อย่างเงี้ยคือ ปีกขวาของเราบางคนอาจจะเก่ง กว่าแม็กนิวอ่ะแม็กนิวก็คือชื่อชั้นก็ประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าเขาเก่งนะเก่งในระดับพรีเมียร์ลีกประมาณแบบนึกภาพประมาณแบบ พวกทรงๆแบบว่าไอ้แอนเดอร์สทอเซนอะไรประมาณเนี้ยแต่คือถ้าแบบลูกยิงของแบบว่าไอ้ ฮาร์ดแวร์แม็กนิวอ่ะที่ยิงคาเลสอ่ะคือทีมเราไม่ไม่มีใครยิงได้แบบนั้นเลย น่าเสียดายถ้าแบบถ้าปีกบีกขวาของเรามีใครสักคนแบบปั่นเท้าท้ายซ้ายได้แบบประมาณนั้นนะโหผมว่าทีมเรามันจะไปได้ไกลเลยนะแต่ไม่ได้บอกว่าให้ทีมเราไปเซ็นเอาไว้แม็กนิวมานะคือแค่บอกเฉยๆว่าแบบสไตล์เนี้ยทีมเรามันไม่มีไง แล้วก็เกมนั้นน่ะก็คือสุดท้ายก็เป็นทาง Everton อ่ะพลิกกลับมาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะก็ไม่รู้ว่าจะได้โมเมนตัมอะไรมามาเล่นต่อเนื่องกับเราเกมนี้หรือเปล่านะส่วนของเราครับก็คือก็ได้มาจากในนั่นแหละได้ได้โมเมนตัมมาจากแมนซิตี้เหมือนกันก็คือเล่นได้ดีส่วนทาง Everton ก็เขินกันลงเล่นแบบว่าให้ผ่านๆเข้ารอบไปอะไรอย่างเงี้ย ควาแล้ววันเนี้ยสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ ความ อะไรอะความแบบกระหายในการเล่นอะต้องไม่ให้แพ้กับเกมกับแมนซิตี้นะแล้วก็แบบว่าพูดถึงเรื่องคุณภาพเกมอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เหมือนถ้าเราดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันนี้นะไอ้เพิ่งไอ้เรื่องมาตรฐานเกมเรื่องของ basic เกมอะไรพวกนี้นะเหมือนว่าแต่ละทีมอะสังเกตได้เลยเหมือนแต่ละทีมอะตอนนี้แบบ มันมีมาตรฐานที่ดีอะค่อนข้างเยอะหมดแล้วนะครับแต่ละแต่ละทีมเนี่ยแบบพวกมาตรฐานการเล่นไม่ว่าคุณไปดูเลยไม่ว่าจะเป็นฟูลแลมจะเป็นบอลสปัตจะเป็นทีมแบบรองๆลงมาจะเป็นแบบพาเลซเป็น เอเวอร์ตันเลยเป็นทีมเลยขนาดนี้ตกชั้นแบบหนีอะไรเอเวอร์ตันจะเป็นแบบพวกอิปสวิตเป็นอะไรพวกเนี้ยคือ basic การต่อบอลทีมเวิร์กอะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่มาตรฐานอาจจะค่อนข้าง ดีกันหมดแล้วฉะนั้นมันจะไม่มันจะไม่มีเกมที่แบบว่าเอออีกฝ่ายหนึ่งแบบว่าขี่แบบว่าครองบอลอีกบุกทะลวงอีกฝ่ายหนึ่งแบบว่าฝ่ายเดียวเลยเงี้ยแบบว่า จนแบบอีกฝ่ายนึงได้แค่โยนบอลกลับมาโหม่งทิ้งอะไรเงี้ยเหมือนมันไม่มันจะไม่มีเกมแบบนั้นอีกแล้วในพรีเมียร์ลีกอ่ะ ส่วนใหญ่พรีเมียร์ลีกอ่ะตอนเนี้ย คือทีมที่อ่าจะได้ชัยชนะกลับไปแบบว่า ในแต่ละเกมอ่ะมันเกิดมาจากอะไรครับมันจะเกิดมาจาก สองประเด็นใหญ่ๆเท่านั้นเองในพรีเมียร์ลีกคือหนึ่ง จังหวะคุณภาพของเกมไม่ว่าจะเป็นลูกจ่ายสุดท้ายหรือลูกยิง มันจะเป็นตัวแบบว่าที่แบบว่าตัดสินเกมได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนั้น ยกตัวอย่างให้อย่างเกมแบบที่เราแพ้ฟูลแลมเงี้ย มันเกิดมาจากอะไรมันเกิดจากจังหวะคุณภาพนี่แหละ ของด้วยของไอ้ราอูล จิมิเนสเนี่ยยิงนะสวยไหม ก็ยิงสวยเห็นไหมแบบยิงแบบล็อกบอลพักพักอกปุ๊บยิงปั๊บอะไรเงี้ยมันสวยใช่ไหมคืออย่างนั้นแหละมันคือจังหวะที่แบบ หรือว่าไปดูเกมอื่นๆอ่ะอย่างพวกไอ อาร์เซนอลเจอแมนซิตี้อย่างเงี้ยแบบคาราฟิโอลี่เงี้ยยิงแบบ ปั่นเข้าเสาไกลอะไรเงี้ยยิงแบบเท้าซ้ายเข้าไปเลยแบบลูกปาฏิหาริย์หรือว่าลูกที่เราชนะมาได้หลายๆเกมอ่ะอย่างลูกโจลิงตันอะไรเงี้ยที่แบบชนะสเปอร์เงี้ยคือโจลิงตันอ่ะพลิกบอลแบบจ่ายลูกแบบบอลคุณภาพ คือจังหวะแบบนั้นอ่ะจะเป็นตัวตัดสินเกมส่วนไอ้จังหวะที่มันแบบว่าสู้สูสีคู่คี่แบบปะทะกันในแดนกลางเลยพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่า ในพรีเมียร์ลีกอะมาตรฐานมันจะไม่มีใครขี่กันมากแบบเต็มที่ขนาดนั้นอยู่แล้วมันขึ้นอยู่ว่าทีมไหนจะฉวยโอกาสและสร้างโอกาสแบบจังหวะคุณภาพแบบนี้ออกมาได้นะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบทีมเราอะ มัน สร้างไม่ได้เป็นแบบ เขาไม่เรียกอะไรนะมันสร้างไม่ได้เป็นมาตรฐานบ่อยๆอะที่เกิดขึ้นมานะซึ่งแบบว่าบางทีมถ้าทีมใหญ่ๆอะมันมีนักเตะดีๆเยอะๆอย่างพวกแมนซิตี้พวกลิเวอร์พูลอะไรพวกเนี้ย <coughs> คือเขามีนักเตะที่สามารถแบบว่าสร้าง เวลาแบบลูกบอลน่ะหรือจังหวะที่แบบมีคุณภาพแบบนี้ออกมาได้จริงๆไง นึกภาพลิเวอร์พูลอ่ะ มีแบบซาร่ามีแม็กอลิสเตอร์มีพวกโซบอสไลมีหลุยส์ดีแอสมีอะไรพวกนี้ใช่ไหมคือกัปโปมีอะไรพวกนี้คืออย่างยกตัวอย่างให้ฟังอ่ะคือแบบแต่ลูกของเขาเนี่ยมันมีแบบเป็นกองหน้าที่แบบมีความสามารถสร้างช่วงเวลาที่มีคุณภาพแบบนี้ออกมาได้เรื่อยๆมันอาจจะไม่ใช่แบบ สร้างจังหวะทีมมันจะได้ประตูทีนะ แต่คือเวลาสร้างจังหวะออกมาทีนึงเนี่ย โอกาสทำประตูที่แบบเปอร์เซ็นต์ในการทำประตูได้มันจะเยอะไง มันก็ติด critical อะนึกภาพออกไหมเหมือนเราโจมตีแบบปึ๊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 บแล้วมันติด critical ปึ้งปึ้งขึ้นมาเราแบบ อะไรเงี้ยอ่า damage คูณสาม damage คูณห้าอะไรเงี้ย คือมันเป็นอย่างนั้นอะจังหวะแบบเนี้ยที่แบบว่าทีมเรามันขาดไป คือเล่นตีกันไปธรรมดาตีโจมตี attack กันไปธรรมดาเนี่ยมันไม่มี อะไรแบบใครเราได้เปรียบกว่าใครอยู่แล้วไง แต่จังหวะที่แบบว่าคุณภาพที่มันออกมาที่เข้าปุ้งออกมาทีนึงจริงๆอ่ะไอ้มันคือจังหวะที่จะตัดสินเกมอยากทำให้ทีมชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ สองประตูต่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายิงนาทีสุดท้ายได้นะ คือนี่แหละ ยกตัวอย่างง่ายๆนี่แบบคือถ้าเป็นเกมเนี่ยก็บอกแหละมันคืออัตราการติด critical ของการโจมตีนั่นแหละถ้าสมมติทีมใหญ่ๆเงี้ยมันอาจจะติด critical ประมาณแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยถ้าทีมเล็กๆลงมาอย่างเราเงี้ยมันอาจจะลงมาเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เงี้ยถ้าเป็นทีมลองๆลงมาเลยมันอาจจะแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมแล้วเวลามันตีกันสู้กันอ่ะปึ้งปึ้งปึ้งมันก็แบบว่ามีโอกาสที่แบบว่าทีมใหญ่ๆมันจะมาแบบยิงนาทีสุดท้ายหรือว่าอะไรพวกนี้เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ในการทำตรงนี้มันเยอะกว่าไง แต่เกมที่แล้วอ่ะไอ้ทาง Everton อ่ะมันก็ยิงนะมันยิงติด critical <laughs> ยิงใส่ไอ้ทางพาเลซนะเพราะว่าดาไบแน็กนิวยิงสองลูกไม่สวยๆทั้งนั้นเลยยิงโอ้โหแบบว่า ก็เป็นแบบติดลูกแบบว่าเป็นลูกยิง อ่ายอดเยี่ยมประจำเดือนได้นะของเดือนนี้ได้เลยนะ ก็นั่นแหละ ก็เกมกับทาง Everton เนี่ยก็คือต้องมาตัดสินกันนี่แหละว่า ผมว่าเกมอ่ะมันออกมามันไม่ได้เราไม่ได้ขี่ทาง Everton หรอกนะมันจะแบบสู้กันในแดนกลางวิ่งสู้ฟัดกันอะไรอย่างนี้แหละแต่ว่าจังหวะ สุดท้ายที่มันจะตัดสินผู้ชนะจริงๆอ่ะมันคือเกม ลูกที่แบบว่ามีคุณภาพจริงๆอาจจะเป็นลูก cross บอลสวยๆแบบคุณภาพลูกยิงคุณภาพลูกเลี้ยงเลาะหลบอะไรอย่างเงี้ยมันพวกเนี้ยคือจะเป็นตัวที่แบบเอาชนะได้ในเกมนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะประเด็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำคัญนอกจาก บอลคุณภาพแล้วคือความผิดพลาด สองอย่างเลยความผิดพลาดก็คือใครทีมไหนอ่ะมันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดมากกว่ากันอย่าง ลูกแบบพลาดแบบถึงตายแบบว่าเสียบอลกลางทางหรือแบบว่าไปเสียบอลหน้าเขตโทษโกแบบว่า set up เกมมาแล้วแบบว่าจ่ายบอลพลาดอะไรเงี้ย ซึ่งจังหวะแบบนี้ก็คือเป็นอีกอีกเรื่องนึงที่สำคัญว่าทีมไหนจะพลาดหรือเปล่าอย่างในอย่างเกมกับฟูลแลมเนี้ยเขาก็พลาดให้เราแล้วโกก็พลาดแล้วแต่ว่าฟาบินแชร์ก็ยิงไม่เข้าไงหรือว่าจะเป็นเกมอื่นๆที่เราชนะมาอย่างเกมที่เราชนะเซาท์แฮมป์ตันมาเงี้ยก็คือโกของเซาท์แฮมป์ตันเตะพลาดมาให้แบบว่าเรา เสียบอลให้เราใช่ไหมแล้วเราลงโทษเขาได้ใช่ไหมวันนี้ก็เหมือนกัน มันจะเป็นเกมที่แบบว่าทาง Everton อ่ะจะมีข้อผิดพลาดให้เราแบบว่าสร้างโอกาสให้เราหรือเปล่าหรือว่าเราจะเป็นทีมเราเองเนี่ย ที่ไปสร้างข้อผิดพลาดให้กับทาง Everton นะบุกเข้ามายิงเรานะสองจุดเนี้ยคือประเด็นสำคัญสำคัญเลยที่จะตัดสินว่า จะมีผู้แพ้ผู้ชนะในเกมนี้ได้มากแค่ไหนนะ ส่วนเกม โดยรวมนะ สูสีแน่นอน ไม่แต่จะไม่จะไม่มีอะไรต่างครับ มันต้องมีลุ้นน่ะ ให้ทีมเราอ่ะ ทำอะไรขึ้นมาได้บ้าง create ไอ้จังหวะไอ้สวยๆอะไรพวกนี้ออกมาให้แบบว่าแล้วแบบสามารถปิดสกอร์ได้สวยๆนะ ก็มาลุ้นกันไปครับว่าคืนนี้ห้าทุ่มอ่ะทีมเราจะทำได้ดีแค่ไหนนะอ่าผมบอกผมไม่บอกหรอกว่าแบบว่าทีมเราแบบว่าเอ้ยเสมอก็พอใจหรือไม่ควรชนะไงในนาทีนี้คือในทีมระดับที่แบบทีมอื่นๆที่แบบคู่แข่งด้วยกันอ่ะทำผลงานได้ดีไปไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยดูไปดูแบบเชลซีดูพวกไอ้ทีมบนๆอ่ะเอสตันวิลล่าดูอะไรพวกเนี้ย คือเขาสามารถแบบว่า เก็บผลงานได้เรื่อยๆไงมันเป็นหน้าที่ของทีมเราอะที่แบบว่าถ้าอยากจะขึ้นไปลุ้นแชมป์หรืออยากจะไปลุ้นแบบว่าอันดับสูงๆอะช่วงนี้เราต้องทำผลงานให้ดีที่สุดผมว่าถ้าสมมติว่าเราชนะแบบได้ในคืนนี้นะมันจะเป็นอะไรที่แบบ มันจะเป็นแบบพื้นฐานที่ดีอะ ในการแบบว่าช่วงแรกๆของฤดูกาลนะ ถ้าสมมุติว่าเนี่ย ชนะได้มีสิบสี่แต้มเนี้ยผมว่ามันอาจมันก็ไม่ได้แบบว่าจะขึ้นไปอันดับสูงอะไรหรอกก็คือ ไอ้พวกทีมพวกทีมบนๆเนี้ยมันอาจจะมีแบบคืนนี้อาจจะซิปูก็สิบแปดแต้มและอะไรเงี้ยสิบเจ็ดแต้มอะไรเงี้ยแต่ว่าคืนมาสามารถเกาะกลุ่มอันดับไปบนๆได้ไปเรื่อยๆไงจนถึงช่วงเวลาที่เราสามารถจะแบบเรียกฟอร์มการเล่นคืนมาได้เต็มที่อ่ะอย่างน้อยๆก็แบบไปถึงแบบมกราคมอ่ะเพราะว่าในตลาดมกราเนี่ยมันจะแบบสามารถเสริมทีมอัพทีมได้แล้วไง ถึงเราจะพลาดไปแล้วในตลาดที่แล้วอ่ะตลาดรอบหน้ามันก็มีโอกาสให้แก้ตัวต่อไปนะ เนี่ยแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ดีก็คือ หลังจากจบเกมใน อาทิตย์นี้แล้วอ่ะมันก็จะเป็นช่วงพักเบรกสองอาทิตย์แล้ว อ่าไอ้ที่เขาก็อัปเดตเมื่อคืนนี้นะว่าแบบว่าอัปเดตว่า อ่าหลังจากหลังจากพักเบรกรอบนี้ทั้งท่านจะก็ได้ทั้งทั้ง Isak กลับมาได้ทั้งลุยส์ไมลี่ได้ทั้งทาง อ่าคาร์ลวิลสันนะกลับมาพร้อมในที่จะเจอกับทางไบรตันในบ้านนะเกมนั้นก็ทำให้แบบว่าเราแบบมี option มากขึ้นในการแบบว่าต่อสู้กับทีมอื่นๆต่อจากนี้นะเพราะว่าหลังจากที่ช่วงพักเบรกรอบนี้มันจะพักเบรกอีกทีหนึ่งประมาณกลางๆพฤศจิกาเสร็จแล้วก็จะ run ยาวข้ามปีแล้วไปจนถึงแบบว่าช่วง Boxing Day ข้ามไปถึงช่วงมกราปีหน้าแล้วอันนั้นก็จะเป็นเริ่ม เป็นช่วงตัดสินของฤดูกาลแล้วว่าทีมไหนอาจจะแบบว่า run ผลงานแบบเก็บ ได้แค่ไหนนะแล้วช่วงนั้นน่ะพวกทีมที่ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอ่ะมันจะเริ่มตายกันแล้ว ถ้ามันเนื้อพวก squad ทีมไม่พร้อมหรือว่ามีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บมันจะเริ่มมาเนี่ยเหมือนทีมเราในฤดูกาลที่แล้วอ่ะเราเล่นแชมเปี้ยนลีกใช่ไหม มันจะเริ่มมาตายในช่วงต้นฤดูกาลนี่เราก็เล่นดีอย่างนี้แหละชนะปารีสใช่ไหมเสมอมิลานเอ่อกลับมาชนะเชลซีชนะนู่นชนะนี่ใช่ไหม แต่สุดท้ายมันจะไปแบบทีมมันจะมันจะเริ่มไปตายเรื่อยๆตายจน ช่วงประมาณแบบกลางๆแบบต้นๆกลางๆของธันวาเนี่ยทีมมันจะเริ่มแบบเหนื่อยแล้วก็จะเริ่มล้ากันแล้วเพราะว่าตอนนี้มันยังได้อยู่ ก็เราต้องพยายามทำว่าเก็บแต้มให้ได้อะเต็มที่อะในช่วงเนี้ยเพราะในเปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเรามีพลาดไปไหม พลาดเกมกับบอร์นมัธใช่ไหมเสมอไป จริงๆ แล้วก็พลาดแบบฟูลพลาดกับแพ้ฟูลแลมไป ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็มีโอกาสทั้งสองเกมแหละที่เราจะพลิกกลับมาได้ผลงานที่ดีกว่านี้ แต่จะบอกว่าผลงานโดยรวมเราเล่นดีหรือเปล่าเราก็เล่นไม่ดีไง แต่ว่าที่ปัญหาคือเราสร้างจังหวะคุณภาพไม่ดีมากกว่า ในการแบบจังหวะสุดท้ายที่แบบเหมือนเราเล่นดูฟูถ้าใครดูได้ดูแบบไฮไลท์นัดฟูไอวิมเบิลดันนะหรือไปดู full match ได้ในตัวทางแอปของสโมสรนะ มันจะมีเราจะเห็นเลยจังหวะแบบ คือวันนี้ผมคัดให้ดูก็ได้ตัดต่อให้ดูของจังหวะโอซูล่าก็ได้ คือไปสุดท้ายเนี่ยไอบอลไอบอลคุณภาพอะสุดท้ายที่จะจ่ายโอซูล่าโอซูล่ามันวิ่งดีแล้วนะแต่จ่ายให้มันอะไอบอลที่คนจ่ายเนี่ยมันจ่ายให้มันแบบไม่เคยดีเลย จ่าย จ่ายให้เพื่อนแบบจ่ายให้มันบางทีจังหวะมันวิ่งหลุดไปแล้วมันจะวิ่งจะหลุดอะสวนไปสู้กับกองหลังก็คือจ่ายยัดให้แบบว่ากองหน้าไปสู้กันเองเลยก็ได้ก็คือไม่จ่ายไงไปหวงบอลบ้างไปทำจ่ายไม่ดีน้ำหนักเสียน้ำหนัก ทิศทางก็ไม่ได้อะไรเงี้ยคือจังหวะออกบอลแล้วมันทีมมันไม่ได้เปรียบอะนานๆจะเห็นสักทีแบบว่าคือทีมออกบอลแล้วแบบได้เปรียบให้กองหน้าไปเล่นน่ะ ปัญหามันเป็นตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วครับหวังว่าทีมเราอ่ะมันจะแบบ เห็นจุดนี้แล้วก็ไปพัฒนาขึ้นในผลงานในเรื่อยๆในต่อไปนี้นะแต่ผมว่าแบบวิธีการแก้ไขง่ายๆก็คือแบบซื้อนักเตะใหม่กับตัวรุกใหม่เข้ามาเพิ่มนั่นแหละแค่ไม่ยอมทำกันในตลาดรอบที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยแบบว่า คาราคาซังไงนักเตะที่มีมันก็แบบฟอร์มมันได้ดีไม่ได้ยังไม่ได้ดีอ่ะนักเตะแบบอเมรอนเงี้ยฟอร์มก็ออกทะเลไปแล้วอะไรเงี้ยหรือ อะไรที่มันมีก็ไม่ได้ไม่ได้ peak กันเต็มเต็มที่กันเท่าไหร่อ่ะถูกไหมแล้วก็มาเจออาการบาดเจ็บอีกทั้งวิลสันเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลกูยังไม่ได้ใช้เลยวิลสันเนี่ย <laughs> เห็นปะล่ะ ใช่ไหม option ในแดนหน้ามันก็เลยน้อยหดถอยไปครับเขามาดูกันนะว่าแบบว่า เกมคืนนี้เราจะทำได้ไงนะแล้วก็มันจะมีจุดสำคัญสำคัญอ่ะ ที่น่าสนใจก็คือจะเป็นเกมที่ทางแอนโทนี Gordon เราอ่ะได้กลับไป เยือนทีมเก่า ที่ทาง Everton นะนะก็คือเป็นเหมือนกับเพิ่มแรงบันดาลใจได้ให้กับฝ่ายตรงข้ามเขาโห่แหละแต่คือตอนนี้ก็เป็นตัวหลักด้วยไงแต่ปัญหาคือเกมวันนี้มันไม่มี Isak ด้วยไงเพราะ เอทาง Gordon นะก็จะต้องรับแรงกดดันหนักหน่อยเพราะว่าเป็นกองหน้าตัวเป้าของทีมนะก็หวังว่าแบบเพื่อนๆร่วมทีมอาจจะสามารถเล่นได้ดีช่วยแบบแบ่งเบาภาระของแกนะไม่ใช่แบบแกต้องไปวิ่งคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหนื่อย กับนะแล้วต้องมาโดนแบบแฟนของทีมเจ้าบ้านกดดันอีกนะมันก็จะแบบหนักนิดนึงนะสำหรับ Gordon คืนนี้นะ ก็เอาใจช่วย Gordon หน่อยนะครับแล้วก็จะมีทางในนั่นด้วยทางส่วนทาง Everton อ่ะที่น่าควรอันตรายก็จะมีเนี่ย คาเวิร์ดเลวินอะไรเงี้ยก็คือจะมันมายิงอะไรแบบเหมือนกับตอนเราเจอจากอาอูจิมิเนสนั่นแหละอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบว่าทางแจ็คแฮร์ริสันมีทางดไวท์แม็กนิวใช่ไหมตัวทีเด็ดอะไรเงี้ยไว้ มีจังหวะกำลัง peak เรียงอะไรที่แล้วยิงสวยๆอะไรเงี้ย มีสวยก็มีหลายๆคนครับที่ Everton นะจะทำผลงานได้ดีต่อสู้กับเราในคืนนี้นะ แต่มันผมว่าปัญหามันอยู่ที่ทีมเราเองมากกว่าว่าทีมเราจะสามารถสร้างมาตรฐานได้ดีแค่ไหนอ่ะผมผมเชื่อแหละว่า Everton อ่ะมามันเก่งพออยู่แล้วแหละไม่ไม่ตกชั้นอะไรหรอกเขามีมาตรฐานที่ดีอยู่แล้ว แต่มันอยู่ที่คำถามมันคืออยู่ที่ตัวเราเองอ่ะว่าเราเองอ่ะ จะมีมาตรฐานที่ดีพอแบบอยากจะไปลุ้นแชมเปี้ยนอันดับแชมเปี้ยนลีกใช่ไหมอยากจะไปลุ้นอันดับแบบอ่าบอลยุโรปใช่ไหม เราก็ต้องควรจะทำผลงานในเกมแบบเนี้ยให้ได้ดี ไอ้ไม่ได้บอกผลงานแต่ว่าต้องชนะอะไรตรงนี้นะ คือผลงานอย่างน้อยแบบว่า performance ในการเล่นอ่ะมันต้องดีพอที่จะแบบว่าได้อะไรแบบชนะได้ก็ดีกลับมาจากเกมอ่ะ ถ้าถ้าว่าได้ไม่ได้จริงๆก็คือแบบว่าต้องมาทำใจกันในล่วงหน้าแล้วก็มาต้องปรับทีมกันค่อนข้างเยอะนะในก่อนจากนี้แต่ผมว่าทีมเราจะทำได้ดีนะ ในเกมวันคืนนี้นะก็มาลุ้นกันไปพร้อมๆกันครับกับทาง Everton คู่นี้คู่สุดท้ายเลยนะเราดูพรีเมียร์ลีกคู่อื่นๆเล่นๆไปก่อน นั่นแหละครับ ก็แต่ว่าก่อนเกมกับทาง Everton ก็ประมาณน่าจะประมาณนี้นะมาวัดมามาวัดกันไปเลยว่าแบบว่าทีมไหนจะทำผลงานได้ดีถ้าแบบว่าเป็นเหมือนเกมฟูลแลมอ่ะ ที่แบบฝ่ายตรงข้ามแบบมีจังหวะปาฏิหาริย์มีจังหวะยิงสวยๆของคุณภาพให้เราเห็นน่ะแล้วทำประตูได้เราก็ต้อง ทำใจครับเป็นเกมฟุตบอลน่ะมันก็อย่างนี้แหละใครทำเก่งใครเก่งกว่าทำได้ดีกว่าวันนั้นก็ต้องชนะไปนะแต่หวังว่าเราจะทำได้ดีนะ ก็นั่นแหละครับแล้วก็มีข่าวอื่นๆของทีมก็คือสองช่วงวันสองวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่อง ที่สโมสรประกาศมานะว่าจะทำแบบ survey ของสนามเซนต์เจมส์พาร์คอะ ว่าจะ ปรับปรุงสนามเซนต์เจมส์พาร์คดีหรือว่าจะ สร้างสนามใหม่ดีนะ ผมว่ามันมีมันมันมีประเด็นหลายๆอย่างนะอย่างทางเอ็ดดี้ฮาวอย่างทางเชลเลอร์เงี้ยก็บอกว่าเราก็ไม่อยากแบบว่าย้ายออกจากเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ย มันมีประวัติความทรงจำประวัติศาสตร์อะไรที่เนี่ยค่อนข้างแบบเยอะอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้นั่นแต่ว่าถ้าสมมติว่าต้องเสียเงินแบบพันล้านเงี้ยแล้วก็สร้างให้เซนต์เจมส์พาร์คขึ้นมามีแบบ อ่าตอนนี้สนามเซนต์เจมส์พาร์คประมาณได้ประมาณ ห้าหมื่น กว่าคนใช่ไหม ห้าหมื่นห้าพัน ประมาณนี้เต็มที่ใช่ไหม ห้าหมื่นสองพัน ห้าหมื่นห้าพัน ประมาณนี้ถ้าแบบสร้างสนามเซนต์เจมส์พาร์คขึ้นมาใหม่เนี่ยมันได้ประมาณแบบ หกหมื่น กว่า หกหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่น อะไรเงี้ย อ่ามันแบบมันก็ยังแบบว่าขนาดอะไรมันก็ยังแบบอาจจะสู้ กับทีมอื่นๆแบบว่าพวกไอ้ท็อตแนมสเตเดียมหรือว่าสู้กับพวกทางอะไรพวกนี้ไม่ได้ไงเพราะว่าตอนนั้นเขาจะแบบ เจ็ดแปดหมื่น ใช่ไหมขึ้นไปมันจะไปไกลแล้วอะหรือว่าอย่างเอติฮัดอะไรอย่างเงี้ยหรือ อ่าเอมิเรตอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าปัญหาไอ้นั่นน่ะผมว่ามันทีมเนี่ยเขาจะคงตัดสินใจกันเองอยู่แล้วแต่ปัญหาคือถ้าเราว่าเราต่อเติมเซนต์เจมส์พาร์คซึ่งต้องใช้เวลาประมาณปีสองปีสามปีเนี่ย มันจะมันจะไปไอ้นั่นตรงไหน ผมอยากรู้ว่ามันจะไป ตอนที่ก่อสร้างกันเนี่ยแล้วทีมนอร์เซนเราจะไปเตะตรงไหนจะไปยืมสนามไหนเตะกันที่แบบว่ามีความจุหรือแฟนๆอะไรพวกนี้ได้อะซึ่งมันจะมีปัญหาในเรื่องตรงนี้มากกว่ามันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอะในที่จะจะแบบว่า ต่อเติมสนามเซนต์เจมส์พาร์คโดยที่เราไม่มีสนามจะเตะอะ นึกภาพออกไหมมันใช้เวลามันใช้เวลาแค่แป๊บเดียวใช้เวลาหลายปีด้วย หาหนทางที่ดีที่สุดอะที่ผมคิดไว้อะคือมันคือการ สร้างสนามใหม่ แต่อยู่ใกล้ๆกับเซนต์เจมส์พาร์คเดิมก็คืออยากจะอยู่ที่ลิสเซสพาร์คอะที่อยู่ด้านหลังของเซนต์เจมส์พาร์คเป็นสวนสาธารณะนะแต่ว่าเขาบอกว่าสวนสาธารณะก็แบบมันก็แบบว่ามันไม่ค่อยได้บูรณะมานานแล้วอะมันเป็นแบบเหมือนเหมือนที่สีเขียวเฉยๆอะ ถ้าแบบคุยกับทางแบบไอ้นั่นดีๆในช่วงแบบสภาเมืองถือว่าซึ่งเขาก็แบบ น่าจะแบบ support อยู่แล้วแหละเพราะว่ามันจะเป็นการแบบว่ากระตุ้นเศรษฐกิจอะไรของเมืองนะแล้วก็แบบว่าพอไปพอไปสร้างสนามใหม่อยู่ที่ข้างๆข้างหลังใช่ไหมเสร็จแล้วก็แบบ พอสร้างเสร็จก็คือทุบเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ย แล้วก็คืนพื้นที่ให้กับ เป็น สวนน่ะแล้วก็เป็นทางเข้ามาที่สนามใหม่มีอะไรพวกนี้ผมว่าผมว่าจะทำให้แบบว่า อ่ามันจะเป็นแบบตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดนะแล้วก็แบบว่าทีมก็ไม่ได้เดินต้องเดินทางไกลหรือว่าเกิดกับแบบว่าย้ายบ้านข้างๆอ่ะ สร้างข้างหลังบ้านตัวเองอ่ะแล้วก็แบบว่าสร้างบ้านใหม่ขึ้นมาแล้วก็มาต่อเติม อะไรขึ้นมาแบบนี้ผมว่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะแล้วก็สามารถแบบว่าสร้างแบบ พวกสิ่งอำนวยความสะดวกทำอะไรทุกอย่างเงี้ยออกแบบขึ้นมาให้มันเป็นแบบโปรเจกต์ใหญ่แล้วก็มีแบบสนามใหญ่ขึ้นมาเต็มที่นะผมสนับสนุนในทางด้านนั้นมากกว่าที่จะแบบเอาเงินทั้งหมดมาลงทุน บูรณะเซนต์เจมส์พาร์คขึ้นมาใหม่นะเพราะว่าไม่ใช่หรอกเพราะว่านี่แหละ ไอ้ผมไม่ได้มีปัญหาแต่ว่า ผมว่ามันเป็นไอเดียที่ดีกว่าเฉยๆเพราะว่าการสร้างแบบบูรณะเซนต์เจมส์พาร์คขึ้นมาใหม่อ่ะ มันจะยิ่งใช้เวลามันจะยิ่งแบบงบมันจะบานปลายไม่ได้จบแค่แบบว่าแค่นั้นอ่ะ แล้วแบบจะมีปัญหาเรื่องการที่เราต้องลงสนามต้องหา สนามไปลงเล่นอ่ะในพรีเมียร์ลีกอีก ช่วงปีสองปีต่อจากหลังจากช่วงที่ช่วงเวลาที่ก่อสร้างนะซึ่งถ้าถ้าเราไปแบบว่านี่ก็มีเพื่อนๆแซวนะเราก็ไปขอยืมสนามใน Stadium of Light เตะดิอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่ามันจุได้คนได้เยอะใช่ไหมนึกภาพให้แฟนนิวคาสเซิลแบบว่าใส่เสื้อขาวดำแล้วไปที่ซันเดอร์แลนด์ดูทีมเตะเดี๋ยวแม่ง ผมว่าแม่งก็คงแบบ นึกภาพไม่ออกอ่ะมันสโมสรสองสองสโมสรมันไม่ได้รักกันแบบขนาดนั้นไงมันไม่เหมือนในลอนดอนไง ที่แบบมีสโมสรมันใกล้ๆกันเยอะแล้วก็มีสนามเยอะแยะอะไรเงี้ยไปขอยืมสนามทีมอื่นเตะก่อนได้อะไรเงี้ยใช่ไหมไปเช่าสนามได้ใช่ไหมอันนี้มันเช่าไม่ได้ไม่มันเป็นศักดิ์ศรีไปเข้าไปเดี๋ยวแม่งไปยิงกันตายไปต่อยกันอะไรเงี้ยต้องแย่เลยนะสโมสรอ่ะถูกไหมผมว่ามันเหลือแค่ option เดียวแล้วแหละก็คือต้องสร้างสนามใหม่ที่อยู่ใกล้ๆที่เดิมอ่ะเพราะว่าการต่อเติมมันยากมันไม่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับนะมันอาจจะดูแบบว่าทางเอ็ดดี้ฮาวหรือทางเชลเลอร์เนี่ยก็บอกว่าแบบเขาไม่อยากเปลี่ยนอ่ะมันดูมันเป็นไอ ถ้ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นไอเดียอ่ะ แบบว่ามันเป็นแบบ อ่าเขาเรียกอะไรนะมันเป็นแบบถือทางออกที่ดีที่สุดอ่ะมันเป็นความในฝันเนาะเพราะมันควรจะแบบเฮ้ยเราอยากได้เซนต์เจมส์พาร์คอยู่ที่เดิมนะแต่ความจุเพิ่มได้ แปดหมื่นห้าพัน คนมันคงเป็นแบบไอแบบ เป็นทางออกที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งในความโลกความเป็นจริงอ่ะบางทีมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ไงมันต้องเลือกว่า จะสร้างใหม่ข้างๆหรือว่าจะอะไรพวกนี้ขึ้นมานะซึ่งเราอาจจะได้แบบรู้เรื่องของแบบ ผล survey หลังจากหลังจากที่แบบสรุปผลงานสรุปทั้งหมดแล้วอะว่า จะทำยังไงต่อไปในช่วงประมาณปลายปลายเดือนไม่ปลายปลายปีนี้นะเขาบอกว่าประมาณปลายปลายปีหรือต้นปีหน้าเนี่ยก็จะแบบ สรุปแล้วว่าจะทำยังไงต่อไปนะ ซึ่งเงินลงทุนตรงนี้มันจะเป็นเงินลงทุนที่แบบมหาศาลมากเลยและจะเป็นเกิดโปรเจกต์ใหญ่ๆโปรเจกต์แรกๆที่แบบว่า พี เอ เอฟ อ่ะจะทำให้กับสโมสร ของอันนี้ขึ้นมานะก็จะเป็นแบบแต่ถ้าทำสำเร็จแล้วอ่ะ มันก็จะเป็นแบบว่าทำให้ยกระดับให้สโมสรอ่ะมีมูลค่าขึ้นมาตอนนี้มูลค่าสโมสรขึ้นมาเกือบๆอ่าเกือบเกือบพันล้านแล้วมั้งหกเจ็ดเจ็ดร้อยล้านแล้วใช่ป่ะ หรือว่าประมาณเนี้ยเจ็ดแปดร้อยล้านเจ็ดร้อยล้านแล้วมั้งแต่ถ้าสมมติว่าได้สนามใหม่อะไรขึ้นมาอย่างนี้จริงๆโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะสโมสรมันจะ up ขึ้นไปเป็นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านอะไรพวกนี้ได้ไม่ยากเลยนะเพราะว่ามันมันจะเพิ่มเป็นสินทรัพย์ของสโมสรไง ถึงภาพออกไหมนั่นแหละครับก็จะทำแบบ มันก็คือเป็นโปรเจกต์ระยะยาวอ่ะแต่เขาขอให้เริ่มสร้างจริงอ่ะมันคงใช้เวลาสร้างเต็มต้องมีแบบ สองปีสามปีเต็มสี่ปีอ่ะคุณดูนี่เนี่ยไอ้เซนต์เจมส์สแต็กเนี่ยที่สร้างด้านหน้าเนี่ยสร้างมาแบบว่าตอนแรกบอกว่าจะสร้างไม่กี่เดือนนี่ล่อเข้าไปเกือบปีอ่ะปีกว่าแล้วมั้งในการแบบกว่าจะสร้างแบบไอ้เซนต์เจมส์สแต็กขึ้นมาให้แบบว่าแฟนๆได้เข้าไปใช้กันนะแล้วคิดดูถ้าสร้างสนามใหม่ขึ้นมาจริงๆอ่ะ ก่อนจะพื้นเคลียร์พื้นที่ฟื้นฟูอะไรเงี้ยโหผมว่าแบบ นานอ่ะแต่ว่าเราในฐานะแฟนๆอ่ะเราอยากเห็นภาพแบบว่า ซี จี ภาพอะไรมันก็แบบว่าตื่นเต้นแล้วไงว่าแบบเอ้ย มีโปรเจกต์แล้วอีกสามปีนะเราจะย้ายไปสนามใหม่ New Saint James New Saint James Park เงี้ยหรือว่าจะเป็นแบบ Aramco Saint James Park หรือเป็นอะไรพวกนี้ก็ได้ไงโหชื่อมันก็ขลังอลังการนะสนามสนามใหม่นะผมว่ามัน นั่นแหละพอพอมันถึงเวลาเปลี่ยนแปลงมันก็ควรจะเปลี่ยนแปลงอ่ะแล้วก็แบบว่าสนามใหม่ของเรามันก็แบบว่าอาจจะแบบบูรณะเอาแบบบางส่วนของเซนต์เจมส์พาร์คเก่า ไปทำไปใช้ในแบบว่าไอ้สนามใหม่อะไรเงี้ยให้มันดูแบบว่ามีแบบ ยัง รักษาของเก่าอยู่นะยังมีแบบว่าเอ่อความผูกพันกับที่เก่าอยู่ไม่ได้ไปย้ายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ย้ายแบบว่าจากตรงจุดเซนต์เจมส์พาร์คไปอยู่อีกฟากหนึ่งของเมืองหรืออะไรพวกนี้ไงนึกภาพออกไหมมันแค่พยายามอยู่ที่เดิมอะแต่ว่าเรามาดูผลสรุปกันไปดีกว่าว่า นิวคาสเซิลของเราจะเป็นยังไงต่อไปนะในเรื่องของไอ้การสร้างสนามแล้วก็การยกระดับสโมสรนะ ที่เหลือข่าวเขาไม่มีอะไรแล้วครับข่าวก็เป็นข่าวลือของตลาดนักเตะทั่วๆไปในช่วงแบบไม่สนใจคนนู้นสนใจคนนี้ อะไรอย่างเงี้ยในตลาดนักเตะช่วงมกรานะก็มีข่าวว่าจะกลับไปหาเคฮีไหมหรือจะ อ่ามีนักเตะมีโกคนใหม่ที่จะเล็งเข้ามาจากอ่าริวหรือจากอะไรพวกนี้นะอันนี้ก็อ่า ดูกันไปเล่นๆครับรอดูมกรานี่แหละว่ามีใครนะแต่ว่าส่วนตัวผมว่าทีมมันคงต้องไปหา ปีกขวาไม่ก็เซนเตอร์แบ็คเพิ่มมาคนหนึ่งจริงๆอ่ะก็อาจจะเป็นมาร์คเกฮีก็ได้แต่ว่าราคาคง เรียกได้ได้ราคาไม่ไปเจ็ดสิบล้านนะเท่าที่แบบว่าก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ว่าอาจจะอาจจะมีแบบทีมอื่นๆ เข้ามาแย่งตัวกันมากขึ้นในตลาดปกติอาจจะเป็นแบบมีข่าวกับลิเวอร์พูลมีข่าวอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็ไม่เป็นไรครับได้ใครก็ได้ครับเราจะเป็นเกฮีเป็นใครก็ได้ทีมเราก็เอาได้หมดครับมันสามารถช่วยยกระดับทีมได้หมดแหละทีนี้ทีมมันแค่ต้องการแบบ ไม่ได้ต้องการนักเตะอย่างเดียวมันต้องการแรงกระตุ้นในการที่แบบว่า ยกระดับความท้าทายหรือยกระดับบรรยากาศของทีมความทะเยอทะยานอะไรพวกนี้ให้มันแบบดูเป็นไป นามธรรมเยอะขึ้นนะไม่ใช่แค่พูดอ่ะมันต้องมีอะไรออกมาโปรเจกต์ออกมาให้เราเห็นชัดๆด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราก็ดูกันไปต่อหน้าไปก่อนครับคืนนี้เรามาดูแค่เกมคืนนี้ก็พอครับที่จะเจอกับ Everton อ่ะว่าทีมเราจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนแล้วกัน ก็มาลุ้นกันไปพร้อมๆกันครับห้าทุ่มครึ่งนะก็อย่าลืมกลับมา <laughs> ติดตามดูกันแล้วกันครับผมแล้วก็มาสรุปเดี๋ยวมาสรุปเกมอีกทีหลังเกมอีกทีว่าแบบว่าผลงานของที่จะเจอ Everton เนี้ยเราทำได้ ดีไม่ดีเป็นยังไงกันนะครับผมหวังว่าทีมเราจะ ทำผลงานได้ดีนะแล้วก็ต้องพักเบรกสองอาทิตย์จะได้แบบว่าเพื่อนๆจะได้แบบ ไม่ห่อเหี่ยวกันนะครับผมในช่วงต่อจากนี้นะครับวัน ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ มาลุ้นกันครับ วันนี้ก็ขอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ถ้ามีเพื่อนๆมีคอมเมนต์มีอะไรก็มาฝากคุยกัน ได้ในทาง Facebook ของสาลิการิมรั้ว แล้วก็หรือไม่ก็ทาง YouTube นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องสาลิการิมรั้วด้วยนะครับผม วันนี้ผมฮาร์ดขอตัวไปก่อนนะครับ
ชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้สาริกาดิมรัวด้วยนะคะ